สวัสดีครับ นี่ผม Jameindy นะครับ อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Kingdom Two Crowns นะครับสำหรับเกมตัวนี้ก็เป็นเกมจากเวอร์ชัน PC มาลงมือถืออีกแล้วนะครับ <laughs> รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มากันบ่อยนะ เริ่มจะมากันถี่ยับเลยนะครับ ปีที่แล้วนี่แบบก็เริ่มมานะครับ ปีนี้รู้สึกว่ามาทุกเดือนเลยนะครับ เกมที่เปิดในเวอร์ชัน PC มาก่อน เกมเก่าๆ เกมใหม่ หรือบางทีก็เป็นเกมที่เปิดพร้อมกันทั้งเวอร์ชัน PC และเวอร์ชันมือถือก็เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวนี้นะ สำหรับเกมตัวนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชานะครับคือเราจะได้รับบทเป็นพระราชาคนหนึ่งนะครับ ต้องคอยก่อร่างสร้างตัวนะครับ ก็คือต้องสร้างอาณาจักรนั่นเองนะครับ แล้วก็หาพวกประชาชนผู้ที่ภักดีต่อเรานะครับ มาสร้างอาณาจักรต่อสู้กับพวกสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดนู่นนี่นั่นนะครับ ผมก็จะมีสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดมาคอยต่อสู้กับเรานะครับ ผม ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตอนที่เราจะเข้าไปเล่นนะครับ มันมีโหมดด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นเหมือนอารยธรรมนะครับ อันนี้น่าจะเป็นทางยุโรปนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเอเชีย อันนี้เอเชียนะครับ ส่วนอันสุดท้าย อันนี้ Deadland น่าจะเป็นดินแดนแห่งความตายนะครับนะ ก็เดี๋ยวลองเล่น เอเชียแล้วกันนะครับ เดี๋ยว Deadland เดี๋ยวเรามาเข้าให้ดูอีกทีนึงนะครับ โอเค กดทัดไปเลยนะครับ ตัวกราฟิกของเกมนี้จะเหมือนทั้งในเวอร์ชัน PC เหมือนกับมือถือเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือเขาจะใช้กราฟิกที่เป็นพิกเซลนะครับ ประมาณนี้นะ ก็เห็นจากที่อ่านคอมเมนต์รีวิวใน Steam ครับ เห็นเขาแบบชอบกันเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นเกมที่แบบเขาบอกว่าดูดเวลาพอสมควรเลยนะสำหรับใครที่ไม่รู้จะเล่นเกมไหนนะครับ ช่วงนี้ ก็มาลองเกมนี้ได้นะครับ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูคร่าวๆนะ โอเค เสียงบรรยากาศในเกม ค่อนข้างแบบ น่าเล่นเลยนะครับ ตอนที่เปิดตัวพระราชาของเรานะครับ เรียกว่าพระราชาตกอับได้ไหม เพราะว่า เราต้องสร้างอาณาจักรขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ต้องหาประชาชนมาอยู่กับเราด้วย นี่ครับ พระราชามาละ พระราชาตกอับนะครับ จริงๆมันสามารถวิ่งได้ด้วยนะครับม้าตัวนี้ โอเค นี่ Kingdom นะครับ ตั้งแต่ ตัว เดินนะครับ2ทีนะครับ เป็นการวิ่งเนาะ จะมีวิญญาณตัวนี้นะครับ คอยสอนเราในช่วงแรกนะ follow เขาไปนะครับ นี่ แล้วก็บรรยากาศในเกมพวกวันเวลาอะไรแบบนี้จะเปลี่ยนแบบเรียลไทม์ด้วยนะครับ ทั้งเวลากลางวันแล้วก็เวลากลางคืนเนาะ อันนี้สร้างเมืองเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นชนะจบนะครับ ไม่ใช่นะ คือเราต้องค่อยๆสร้างนะครับ เรื่อยๆค่อยๆสร้างนะ แล้วก็บริหารคนดีๆนะครับ เพราะว่าเราเป็นพระราชาไงใครจะมานอกเหนือคำสั่งเราไม่ได้นะครับเราก็ต้องดูแลประชาชนดีๆนะ โอเคตามเข้าไปนะครับ บิวก่อนนะครับ เกมนี้ใช้เงินอะไรแบบนี้ในการบิวนะตามแบบวิญญาณคนนี้ไปนะคือเขาจะให้เราทำอะไรอีกก็ไม่รู้ <laughs> โอเค อ่ะ แท็บสองทีครับได้เงินนะครับนี่เราได้ประชาชนมาแล้วทำไมประชาชนดูเราได้คนแก่ใช่ไหมคนแก่กับผู้หญิงนะครับ โอเค เคาะเหรียญมาครับ นะเคาะเหรียญแล้วก็เป็นประชาชนของเราแล้วนะครับ ตอนแรกเป็นเหมือนจะเป็นคนแก่ โอเค เดี๋ยวม้ามันจะแวะกินหญ้าด้วยนะครับ เนี่ยปล่อยให้มันกินหญ้าอะไรแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็หญ้าสวยๆมันไม่กินนะมันเรื่องมากนะครับม้าตัวนี้ แปลกประหลาดเหมือนกันนะ โอเค ได้เหรียญมาละอ่ะ follow follow อันนี้ ดูดิ นี่ครับเอาคนมาตัดไม้ นะ follow วิ่งไปครับวิ่งไปแล้วม้ามันเหนื่อยด้วยนะครับมันจะมีช่วงระยะเวลาที่ม้าเหนื่อยด้วยนะครับเนี่ยเวลาเปลี่ยนไปเป็นกลางคืนแล้วนะครับ โว้ อย่างกับเกมผีสิงนะครับไม่ใช่นะ คือบรรยากาศในเกมพวกเสียงเอฟเฟกต์อะไรแบบเนี้ยโอเคเลยนะครับถ้าใส่หูฟังเล่นนะ เอาแล้วผมจะ follow ผมไปไม่ได้อ่ะ โอเค แล้วผมเดินมาทำพระแสงเลเซอร์อะไรเนี่ย เห็นวิ่งนำผมใหญ่เลยนะครับแล้วทีเนี้ยก็วิ่งกลับเพื่ออะไรอ่ะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าเขาให้ผมวิ่งมาแล้วก็วิ่งกลับเพื่ออะไรนะครับณจุดๆนี้ข้าพเจ้าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ มาเหนื่อยครับมาเหนื่อย <laughs> มาเหนื่อย โอเคเก็บเหรียญเรียบร้อยละ เฮ้ยได้เหรียญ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  เราสามารถ craft พวกอาวุธได้นะครับอย่างเช่นตรงนี้เราสามารถ craft ธนูให้ ชาวบ้านเรานะครับเป็นพลธนูเนาะ นี่ครับ ใส่เหรียญไป2เหรียญ โอเคนี่ครับมีพลธนูเกิดขึ้นแล้วนะ ก็เป็นการ craft พลธนูออกมานะจริงๆมันเหมือน simulator ผสม RTS เลยนะ นี่ครับ เอ้ยแต่ไม่มีเงินอะเงินไม่พอ โอเค อันนี้เขาก็คอยเก็บเหรียญให้เราใช่ไหมไม่ใช่เอาเข้ากระเป๋าตัวเองนะ โกรธเลยนะโกรธเลย ตังค์ยิ่งไม่มีอยู่นะครับทีนี้ช่วงฝึกสอนมันก็หมดเพียงเท่านี้นะครับทีนี้เราก็ต้องไป หาเงินนะครับ นี่มันก็จะมีพวก สิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดนะครับ อันนี้ชาวบ้านเนาะ มาอยู่กับผมไหม โอเคอันนี้จะเป็นชาวบ้านที่เข้ามาใหม่เนาะ โอเคเราต้องให้เงินเขาด้วยนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขาจะมาเป็นพวกเรานะครับ มีคนไหม เนี่ยพวกวิวบรรยากาศนู่นนี่นั่นโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมไปคราฟ พลทหารฝั่งนู้นก่อนนะครับกลัว สิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดมันบุกเข้ามานะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบการเล่นนะครับแล้วเดี๋ยวที่สำคัญคือเดี๋ยวมีการคราฟลงคราฟเรือด้วยนะอันนี้ทหารนะครับว้าวพลธนูนะครับ เราก็ต้อง นี่ครับ จัดไปครับ คนงานเนี่ยอันนี้คนงานนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูเรือนะตรงนี้เดี๋ยวมันจะมีเรืออยู่นะครับเราต้องแบบซ่อมเรือด้วยนะครับสำหรับเฮ้ยทำไมเงินตกเยอะเลย โอเค ผลิตกันเข้าไปนะครับเอาเงินมาเยอะๆเลยนะ เนี่ยเวลามันเปลี่ยนแบบจากกลางวันเป็นกลางคืนอะไรแบบนี้นะ แล้วดูแสงนะครับเดี๋ยวเราไม่รู้ว่าเดี๋ยวเราจะไปเจออะไรหรือเปล่านะครับนะ แล้วผมจะกระซิบเพื่อ <laughs> ไม่รู้เพื่ออะไรนะ นี่ครับหมู่บ้าน ในเวอร์ชัน PC มันมีเรืออยู่นะ เดี๋ยว มีหรือเปล่าฝั่งนี้ ไม่รู้อยู่ซ้ายหรืออยู่ขวานะครับผมจำไม่ได้ โอเคเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยชาวบ้านนะครับเอาเงินให้เขา แล้วก็เป็นชาวบ้านเราหน่อย คือม้าวิ่งไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับมันจะแบบ มันเหนื่อยแล้วมันก็จะไม่วิ่งต่อนะ นี่ครับเนี่ยครับเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่ครับสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดนะครับเหมือนจะเป็นมนุษย์ต่างดวงต่างดาวหรืออะไรแบบนี้นะครับเราเพิ่งสร้างอาณาจักรแม่งมาบุกแล้ว ใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับ วิ่งเดวิ่งเดวิ่ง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 นะครับเหมือนเห็นเขาเห็นเราวิ่งนะ <laughs> เขาก็วิ่งตามนะครับก็คือเราได้รับบทเป็นพระราชานะครับเนี่ยในเรือ ผมเลยไปไกลเลยท่านผู้ชมเนี่ยเรืออยู่ตรงนี้ ไอ้ตัวนั้นก็กำลังมานะนั่นไง ม้าเหนื่อยแล้วอะ คือมันจะมาขโมยเงินนะครับมันจะมาขโมยเงินนะ เนี่ยมันมาขโมยเงิน ว้าว จบแล้ว วิ่งกลับไม่ทัน โดนยึดเงินไปหมดเลยนะครับน่าจะแพ้แล้วมั้ง คืออย่าให้มันมาขโมยเงินเราได้นะครับ ผมวิ่งกลับไม่ทันอะแล้วม้ามันก็หมดแรงแล้วด้วย <laughs> อะไรมันจะซวยปานนั้นปะเนี่ย โอเคโอเคก็ให้ชม gameplay กันคร่าวๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมอีกโหมดหนึ่งแล้วกันนะครับที่เป็นในส่วนของ Deadland นะครับไม่รู้ว่าเป็นดินแดนแห่งความตายหรือเปล่า นี่ไง เมื่อเราแพ้แล้วเราก็มาได้เล่น ตัวนี้เลยใช่ไหม อันนี้เหมือนเป็นเดดแลนด์เลยนะครับ ดินแดนแห่งความตาย นะ แต่ว่าพลธนูอะไรเมื่อกี้ก็ยังอยู่นะครับ เหมือนเราตายไปแล้วอะ อ่ะโอเค ทีนี้เรามาด้านขวาตรงนี้นะครับ เรามาเล่นเดดแลนด์กันบ้างนะครับ ดินแดนแห่งความตายนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวละครภายใน map ตรงนี้ มันจะเป็นแบบไหน เมื่อกี้ตอนที่เราขโมยเหรียญแล้วนะครับ มันจะส่งเราไป เหมือนจะส่งเราไปเป็นซามูไรหรือเปล่าดูมันแบบเหมือนผีดงผีดิบอะไรแบบนี้นะครับ อันเนี้ยดินแดนแห่งความตายนะครับดูดิ มันก็จะเป็นเหมือนพวกซากศพอะไรแบบนี้นะ พวกม้าพวกอะไรแบบนี้ก็จะแปลกๆหน่อยนะ เมื่อกี้เราโดนขโมยเหรียญใช่ไหมครับ มันจะมีต่อนิดนึงนะครับ ผมเล่นให้ดูใช่ไหมที่แบบเราได้เป็นใครก็ไม่รู้นะ ให้เงินเขานะครับ ตามผมมานะครับ จะเป็นแบบผู้ติดตามนะครับ จงเจริญใช่ไหม เหมือนเป็นศาลเจ้าเลยท่านผู้ชม นี่อาณาจักรเรา เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ นี่ ก็มีพลธนูเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีตัวที่ใช้ในการคับของนะ ก่อนจะจากกันไปนะครับ มีคนถามว่าเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ไหมนะครับ ก็มันมีโหมด co-op อยู่นะ กดตรง co-op แล้วก็มาตรงนี้นะครับ เราสามารถเล่น2จอได้ <laughs> เพื่ออะไรไม่รู้นะ แต่ว่าเราจะเจอกันหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เดี๋ยวลองวิ่งมาดูกันว่าเราจะเจอกันไหม ใช่เรามาเจอกันแล้วนะครับ รักแรกพบนะครับ เราไม่ได้เจอกันนานนะครับ ในที่สุดเราก็หากันจนเจอ <laughs> ไม่ใช่แล้วนะ ก็คือมันสามารถ co-op เล่นกับเพื่อนได้ในโทรศัพท์เครื่องเดียวกัน <laughs> นะครับ โอเคเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ